ควายทองควายทองควายทองมาเถอะพี่น้องใช้ควายทองดีกว่า ประหยัดเหนือใครเหนือราคาคุณภาพเหนือกว่าเรารวยเพราะควายทอง ก่อนนี้พี่ก็ธรรมดาทำสวนไรนาแต่ปู่ย่าตายาย เก็บเงินไม่รู้กี่ปีกว่าจะได้มีเครื่องยนต์ไว้ใช้